สิงห์ภูธรสายทำมาหากินต้องคันนี้เลย คุ้มทนประหยัดผ่อนค่างวดเท่ามอเตอร์ไซค์ สามพัน กว่าบาทตลอดสัญญา ออกรถไม่ต้องใช้ตังค์แม้แต่บาทเดียวย้ำนะครับว่าสภาพสวยพร้อมใช้งานอึดถึกทนค่างวด สามพัน กว่าบาทตลอดสัญญา และออกรถไม่ต้องใช้ตังค์แม้แต่บาทเดียว ความคุ้มค่าน่าใช้มาครบมาเต็ม กระบะไลเนอร์มาครบจัดทรงหล่อให้เรียบร้อย SLX โรงงานนะครับ รุ่นใหม่แล้วกระจกไฟฟ้าเครื่อง สองจุดห้า คอมมอนเรล ทั้งแรงอึดถึกทนประหยัดแน่นอนภายในสวยสะอาดเรียบร้อย ภายนอกพร้อมใช้งานจริงๆ เครื่องทนแรงประหยัด พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า แอร์เย็นๆ ภายในสะอาดเหมือนรถใหม่ ใช้งานได้อีกยาวๆ คุ้มๆ ค่างวด สามพัน กว่าบาทตลอดสัญญาออกรถไม่ต้องใช้ตังค์แม้แต่บาทเดียว คันนี้คุ้มค่าน่าใช้สุดนะครับ มาดูรายละเอียดห้องเครื่องกัน เป็นกล่องเล็กแล้วนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่มีไขไม่มีขยับนะครับ อุปกรณ์ภายในห้องเครื่องเดิมทุกจุดไม่เคยชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ผู้ขายรับประกันอย่างแน่นอนนะครับ แผ่นเพจเดิม แบตเตอรี่พร้อมใช้งาน น้ำไม่ดันควันไม่ไหล หม้อน้ำดีเลยนะครับ นี่ฝากระโปรงเดิมทุกอย่างแผ่นกันฉนวนมาให้ครบทุกอย่างเลยนะครับ ย้ำว่าคันนี้โครงสร้างสวยตามภาพแบบนี้เลยนะครับ สนใจโทรได้เลยกับรถคุณภาพดี ขายรถกันอย่างไม่ย้อมแมว ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เจ็ด เก้า สาม หก สี่ เก้า กล้วยโฮมคาร์ขายรถดีมีความรับผิดชอบรับประกัน